สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาอีกแล้วค่ะ หลังจากที่หลุดแล้วเนาะงวดบางหันของพระอาจารย์นี่เข้าสามตัวเนาะเข้าสามตัวแล้วก็มาหลุดอีกงวดหนึ่งพอจากหลุดแล้วสิเข้าอีกได้ค่ะท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีหลุดเว้นกันเนาะเข้าแล้วก็หลุดหลุดแล้วก็เข้าสิไหมคะของพระอาจารย์นี่เนาะ หลังจากที่แตกสามตัวแล้วก็มาหลุด หลุดแล้วสิเขาชุดสามตัวคือสองตัวอ่ะ ไปเบิ่งไปฟังตัวเลขของพระอาจารย์สำราญ พร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
เจริญพรจ้าเจริญพร
ค่ะ โอ้ยหลังจากที่แตกสามตัวแล้วมาหลุดเนาะอาจารย์
เอ้ยไม่
มันมักจะเป็นแบบนี้เด้มันมักจะเป็นมีเข้ามีหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดแบบนี้
มาตรฐานให้มันเข้าบ้างก็ยังดีดีกว่าไม่เข้าเลย
ค่ะก็ยังดีกว่าไม่เข้า
เนาะ
ค่ะ
ยังมีคนคิดถึงเราบ้าง
ค่ะมีเข้ามีหลุด ถ้าเข้านี่นะถ้าหลุดเยอะๆนี่จะเข้าชุดสามตัวเลย
ไม่มีใครคิดถึงเลยถ้าหลุดเยอะๆเอ้ยไป ปล่อยแล้ว ไม่มองแล้ว
ค่ะ ใช่
เห็นพระอาจารย์สำราญมาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม อันนี้ก็
ขี้โม้ ฮะ
คือเป็น เราก็อยากจะให้ถูกอยู่
ใช่เราอยากจะให้รวยจะทุกคน
ค่ะ อยากให้รวยกันทุกคนก็ หามาจนสุดความสามารถแล้วจะทำยังไงล่ะอาจารย์ถ้ามันไม่เข้าเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ ทุกคนก็ต่างหวังอยากจะให้เข้าให้ถูกทุกคน ค่ะ วันนี้ก็เป็นลาวพัฒนา
เราพัฒนา
ค่ะ ว่ารัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วแต่ว่าก็จะลงอีกอยู่ อาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงไหมรัฐบาลไทยนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมีแต่น่าจะเพิ่มสักเบอร์นึงก็ได้นะอาจจะเพิ่มสักเบอร์
อ๋อ ค่ะน่าจะมีเพิ่ม
อาจจะเพิ่มสักเบอร์
ค่ะรัฐบาลไทยแต่ตอนนี้นะเอาลาวก่อนเพราะว่าเย็นนี้มีลาว ค่ะ
เราวันนี้จะปล่อยเบอร์เดียวเลย
โห ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกเนาะ
ใช่วันนี้จะปล่อยเบอร์เดียวเลยนะเด็ดขาดเลยวันนี้
โอ้ยชุดเด็ดขาด
พระอาจารย์สำราญนี่แน่นอน
ค่ะนี่แหละแบบนี้แหละชุดเด็ดขาดเหมือนงวดนั้นน่ะ แตกเลย
<laughs>
แบบนี้เขาจะได้ ขอแต่ชุดเด็ดขาดนะ ถ้าชุดไม่เด็ดขาดไม่เอาเขาจะว่านะนี่
วันนี้พระอาจารย์สำราญจะปล่อยตัวเดียวเลย
<laughs>
คอยดูที่ว่าจะแน่หรือไม่แน่
ค่ะเอาท้าพิสูจน์
ไม่แน่ก็ตามกันไปแน่ก็ตามกันไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเข้าเดี๋ยวจะบอกก็ให้ทำบุญร่วมกัน
ค่ะโอ้ขอให้ถูกค่ะขอให้ถูก
ถ้าไม่เข้าก็เข้าพรรษาเดี๋ยวก็จะบอกบุญทำบุญร่วมกัน
<laughs>
อย่างมันต้องเข้าเชื่อเถอะเสียน้อยอาจจะเข้าวันนี้แล้วคอยดู
ค่ะเข้าแน่ล่ะวันนี้นะไม่รู้จะว่า
วันนี้ไม่ลาวก็ไทยเดี๋ยวคอยดูว่าแตกมั่ม
ค่ะ
หวยเราไม่ใช่ไม่เคยแตกมาแล้วโอ้โหแตก3ตัวคือหา
ค่ะ เคยแตกก็ต้องแตกเหมือนเดิมแหละมันจะไปไหน
ใช่ ไม่ใช่ไม่เคยแตกมาหวยไทยหวยลาวปีนี้แตก2 ครั้งแล้วเถอะไป
ชุดสามตัวเนาะอาจารย์
ใช่205ก็662 แตก3ตัวมาแล้ว
ค่ะ แตกสามตัวมาแล้ว
เริ่มมา แค่ระยะ4 เดือนนี่เอง ใช่ไหมเป็นปีใช่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อยู่จัง 5-6 เดือนมันจะไม่แตกเองไม่รู้ไป แตกอีกเชื่อเถอะนะ
ค่ะ
อาจารย์มั่นใจมากเลยแล้วยิ่งวันนี้ยิ่งมั่นใจสุดๆเลย
ค่ะถ้ามั่นใจก็จะเป็นแบบนี้แหละ
มั่นใจสุดๆเลยเนี่ยเลขท้าย2ตัวบนตัวเลขเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
เลขบนก็เลขเดียวเลยนะปล่อยเลขเดียวตัวเดียวเลย
อย่างละหาง
มาลูกโทนเลยวันนี้ลูกโดดเลย
ค่ะ
นะ เม็ดเดียวเลย
ค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ตัวเดียว FC อยากทุ่มก็ทุ่มเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์บอกทุ่มก็ทุ่มเลยอยากทุ่มทุ่มเลย
<coughs>
สองทุ่มครึ่งก็อย่าลืมโทรหาพระอาจารย์บ้างแล้วกัน
ทุ่มทุ่มหมดตัวนะอาจารย์ ทุ่มหมดตัว ไม่รู้จะหมดตัวแบบไหน
ก็รอเซียนน้อยเดี๋ยวมันก็มาทีหลังเขาไอ้วันนี้มาแต่วันหน่อย
ค่ะ
ดูไปตามลุงอะไรนอนนา
ค่ะ
เดี๋ยวไปเรื่อย พร้อมก็เริ่ม
ค่ะเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มเอา FC นะที่ดูหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะพระอาจารย์สำราญในวันนี้นะพระอาจารย์สำราญไม่ได้โม้เนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้จะปล่อยหมายเลขเดียวเลยนะ ไม่ต้องคัดกรองแล้วนะคัดกรองมาอย่างดีแล้วนะกันกรองมาอย่างดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าชอบก็เอาเลยทุ่มเลยถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
ค่ะ
นะติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์เสียน้อยไป มันจะได้มีกำลังใจหาคลิปให้เราทำไปแต่วันนี้พระอาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะมานะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมาเลยก็ปล่อยเลขเดียวเลยปล่อยด้วยความมั่นใจด้วยความมั่นใจเลยเลขเดียวเลย
ค่ะ
นะพร้อมก็เริ่มเลยนะ
ค่ะ
พร้อมเลยเลขเดียวไม่มีปักหลักไม่มีอะไรเลยถ้าเข้าเข้าเลยนะ
ค่ะ
943
943
สองตัวบน43
43
หมายเลขเดียวเลย
ค่ะปาด
ใครชอบก็ติดตามครับ43นี้น่าจะสั่งไอติมได้สักถังนึงอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อากาศร้อนๆแบบนี้นะ <laughs> สั่งไอติมไปเลี้ยงเด็กสักถังได้
ค่ะ ค่ะถ้าถูกไม่ว่ากันถ้าถูก
ใช่ทำบุญทำทานไปไงจะได้ชีวิตมันจะได้มีความสดใสขึ้นไง
ค่ะ ค่ะ
กรรมนายเวรจะปล่อยปลดหนี้ปลดสินให้เราช่วยเรานะเทวดาก็ ปกปักรักษาให้พรเรา นะเราให้พรเทวดาไม่ได้ เทวดามันไม่รับ
ค่ะแต่เทวดาให้พรเรา
บุญมันเต็มแล้ว มีเทวดามันจะช่วยเหลือเรา ไปให้พรเทวดาไม่ได้
ค่ะ เนาะที่
เทวดาบุญมันเต็มแล้วเราทำไปใครบอกว่าทำมาให้เทวดาตรวจน้ำให้เทวดาหน่อยเทวดาที่ไหนมันจะไปรับแล้ว มันทำบุญของมันไปเต็มแล้วมันถึงได้เป็นเทวดานะ
เนาะค่ะ
ถ้ามันไม่รับทำไมมันไม่รับหรอกไม่รับบุญจากเราหรอกมีแต่เราจะไปขอบุญจากเทวดานะ
<coughs> ค่ะ
ให้เทวดาช่วยเทวดามันก็ไม่มีฤทธิ์ทุกตัวทุกตนนะ
ค่ะ
เราก็เสาะแสวงหานี่แหละนะเลขคำนวณ10ตัวของเรานี่แหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่แหละเอามาเรียงกันเข้าเผื่อเทวดามันจะมาจับสายให้เราอย่างงวดนี้943เลยเดี๋ยวมาอย่าลืมกลับหัว6ใส่อีกเด้อ <laughs> อย่าลืมเด้อ643เด้อจะหาว่าไม่บอกนะ
ค่ะ
ลืม643 มาก็จำใจอีกแล้วพระอาจารย์เอ้ย
ระวัง
ลืมทุกทีจะว่านะ
ค่ะ9กับ6ตัวเดียวกัน ค่ะ ทีนี้ก็ไปที่ล่าง
ต่างไม่มี
เอ้าเห็นว่าพระอาจารย์ว่าจะให้ล่างหนึ่งตัว
ไม่ให้ก็บอกให้แต่บนอย่างเดียวไม่มีเลขล่างไม่มี
รู้จัก รู้จักแต่บนอย่างเดียว ค่ะ
ไปข้างล่างมองไม่เห็น
ค่ะล่างไม่เคยเห็นเลยไม่มี
ไม่มี
ถ้าออกล่างก็แสดงว่าผิด
เฮงเฮงไป <laughs>
ค่ะ เอาเป็นว่าเอาเป็นบนอย่างเดียวของพระอาจารย์
เอาให้วันนี้ให้เซียนน้อยซื้อด้วยจะได้นำ FC ถูก
ค่ะ
ใส่43เนี่ยมาวันนี้
วันนี้ยังไงก็มา
มาได้เลขอะไรเซียนน้อยได้เลขอะไรหลักร้อยหลักสิบอะไร
โอ้ของเซียนน้อยยังไม่ได้ทำเลยค่ะอาจารย์
โอ้ยนี่มันจะทำยากอะไรเนาะขีดขีดขีด
ไม่ ลาวหนูยังไม่ได้ทำแต่ว่ารัฐบาลไทยหนูทำแล้ว
ขีด ขีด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 ไปกันได้แล้ว
<laughs> ไม่ได้หรอกมันก็ต้องไปดู
โอ้เวลาไปทำอะไร
ลาวหนูก็ คำนวณมาจากหวยไทยเหมือนกันแหละเอาสูตรเดียวกัน ก็ต้องดูตัวที่ ออกเหมือนกัน
ไม่ได้เอาเลขที่ออกจะเอาเลขที่ไหนมาคำนวณหรอก
ใช่มันก็ต้องมีเอาเลขที่ออก
เลขออก
มาคำนวณ
ใช่
ค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะติดอะไรนะหวย
วันนี้มาเนี่ย34นี่ละ43เนี่ยแน่นอนละ
ค่ะ3 4มาแน่
พระอาจารย์จะซื้อไว้สัก200
ค่ะ
ไปสวดมนต์มาได้แล้วมีทุนแล้ว
<laughs> ดีนะยัง
สวดมาหวยกิน
มีสวดมนต์อยู่
มีนโมเรื่อยไงนโมหวยกินหมด
นะโมเรื่อย
นโมมาไอ้ที่พวกก็ยืมไปก็ไม่ยอมคืน <laughs> ถ้าคืนมาถ้างวดที่ออก626ก็ ถูกไม่ใช่นิดๆหน่อยๆเลยนะ
งวด
กระตังไม่มีเขายืมไปหมดนัดวันโน้นวันนี้เงินนัดไม่ได้เรื่องมา
อืม โอ้ไม่ได้หรอกอาจารย์ มันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะตลอดแหละ
เงินนัดไม่ได้เรื่องออกจากกระเป๋าเราไปแล้วโอ้โหนัดวันโน้นวันนี้ไม่ได้เรื่อง <laughs> เราก็คิดสงสารคนอ้าวให้ไปช่วยเหลือไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ งวดที่แล้วนี่หวยออก6854หรือ45อาจารย์
54 854
68854เนาะโอ้ยเลขออกสวย
ของเรา874ไง
ค่ะ874โอ้ย อืม
ของอาจารย์874บอกวันเวียนมาจะ3ตัวอีกแล้ว
เนาะ วนเวียนวนเวียน
มันจะมาวันนี้แหละ
วนเวียนเดี๋ยวก็มา
มันจะมาวันนี้แหละ
<coughs> ค่ะ
วันนี้แหละมันจะมาให้แก้มือแล้ววันจันทร์ผิวพรรณพองผุดนี่แหละนะ
อ้าว เนาะ เออเซียนน้อยคำนวณดูแล้วเราวันนี้น่าจะมีสี่
พากันวิ่งเลย
<laughs> ค่ะเพราะว่านี่ทำมาแล้วนี่ติดสี่อยู่
74 74เขาก็ให้กันมาเยอะนะเนี่ย674เนี่ยนะ
อืม
463เนี่ย
ค่ะ
521แต่พระอาจารย์ไม่เอาพระอาจารย์เอาตัวเดียวเลย
ค่ะ
ขี้เกียจ
อย่าเอาเยอะเอาแค่นี้แหละเนาะ
อาจารย์เอาตัวเดียวเลยปล่อยตัวเดียวหวยชายตัวเดียวหวยลาวตัวเดียวสบายใจมาก
ค่ะถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ไม่ได้ตังค์
ถูกก็ เฮฮากันไปเลยหวยมันออกตัวเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาความแม่นยำนี่นะทุ่ม เอาความมั่นใจเลยนะเอาความมั่นใจมาทุ่มเลย
ค่ะ ค่ะยังไงก็เอาลาวให้ได้ก่อน
โอเคหมดเวลาก็พอ
ค่ะพอได้แล้วล่ะค่ะอาจารย์
หมดเวลาก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยหวยถ่ายโทรมาได้ตอนไหนก็ได้
ค่ะได้ค่ะ
ตอนเช้าก็ได้6 โมง 7 โมงแล้วโทรมาเลย
ค่ะ
ว่างตลอดจะปล่อยใครมีความมั่นใจจะปล่อยตัวปล่อยเลขใกล้เคียงอีกตัว
ค่ะ
ปล่อยเลขกันนะ
ค่ะส่วนมากจะออกเลขกันนะ
ปล่อยเลขกันอีกตัวโอเคนะ
ค่ะ
ไปเรียนเซียน ที่ดูหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะ FC นะที่ตามหลวงพ่อกระทำเทน้อยอยู่เนี่ยวันนี้ ค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะ43เนี่ยนะ
ค่ะ
หาหลักร้อยอะไรลองมาที่ใครว่าหลักร้อยแม่นๆก็ลองมาใส่กับมันดูนะ
ค่ะ
มาใส่กับมันดูไม่ใช่ว่าเจาะจงเอาของหลวงพ่อตัวเดียวหรือถ้ามั่นใจไปก็หลวงพ่อก็เอาเลย
ค่ะ
เนาะเอามั่นใจพระอาจารย์ก็เอาเลยตัวเดียวเลย943เลย
ค่ะ
มันเป็นเลขปากหลักที่ไม่น่าจะหนีไง
ค่ะ
นะก็ เอาแค่นี้
ค่ะ
ก็ให้พี่ทุกคนมีตังค์ใช้กันอย่าเจ็บอย่าไข้กันเนาะอโลกยปรมาลภาเลยโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนอย่ากำกายเลยเนาะสาธุเจริญพรเลย
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ